เราสามารถจะมีคุณค่าได้ไหมหากว่าเราอยู่ในร่างกายที่เรายังไม่พร้อม ฟังเรื่องราวของแคลร์ แคลร์เนี่ยเขาเกิดมาตั้งแต่เป็นทารกด้วยโรค ซี เอฟ หรือว่า Crytic Fibrosis คือเป็นโรคที่พันธุกรรมบกพร่องจากการที่ยีนของพ่อแม่ การที่พันธุกรรมบกพร่องเนี่ยมันทำให้การทำงานอวัยวะต่างๆในร่างกายของเขาเนี่ย ไม่เป็นไปตามหน้าที่ของมัน อย่างเช่น เกี่ยวกับเรื่องปอด เรื่องการหายใจ แล้วก็เรื่องการย่อยอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันคือเขาบอกว่าหนึ่งในสามของชีวิตเขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาล เพื่อทำทรีทเมนต์วันละ สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการบริหารปอดให้แข็งแรง แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาใส่ท่อออกซิเจนเพื่อช่วยในการให้ออกซิเจนเข้าไปในปอดตลอดเวลาหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้เขาใช้ชีวิตเกือบทั้งชีวิตอยู่ในโรงพยาบาล โดยที่พ่อกับแม่ก็ต้องทำงาน เขาก็จะอยู่ในโรงพยาบาลเห็นผู้ป่วย แล้วก็เห็นการทำงานของหมอ แล้วพ่อกับแม่ก็ไม่มีเวลา บางวันก็จะให้พวกเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนน่ะมาเยี่ยมแทน พอเพื่อนมาเยี่ยมเนี่ยทุกคนมาก็จะบอกว่า เอ้ย ฉันเสียใจด้วยนะที่เธอจะต้องเป็นแบบนี้หายไวๆนะเอ่อไม่ดีเลยอยากจะให้เธอออกไปจากโรงพยาบาลเร็วจังเลย แล้วเธอก็รู้สึกว่า เอ้ย ทำไมต้องมาบอกฉันเสียใจกับฉัน มันเหมือนมันส่งพลังงานแห่งความไม่ดีหรือมาให้เขา เขาก็เลยถามว่า อ้าว แล้วลุงล่ะ หรืออาล่ะ มีความสุขไหม ปรากฏว่าคุยไปคุยมาตัวอาเองเนี่ย ก็เพิ่งมีปัญหาในที่ทำงาน แล้วก็ไม่มีความสุข เขาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ จริงๆคนที่ขนาดมีสุขภาพแข็งแรงก็ยังไม่มีความสุขเลย แล้วทำไมเขาจะต้องรอไปให้แบบเขาหายป่วยหรือว่าหายสุขภาพแข็งแรงถึงจะมีความสุขด้วย พอเขาอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เขาก็เจอผู้ป่วยเยอะแยะ เจอทั้งผู้ป่วยทั้งสองแบบ คือฝั่งที่ดูแลรักษาตัวเองที่แบบอย่างดี คือกินยาตามหมอสั่ง ทำทรีทเมนต์ตามหมอสั่งทุกอย่าง ทำแบบรักษาดีทุกอย่าง และส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าคนที่ไม่ยอมรักษาไม่ยอมทำทรีทเมนต์คือคือปล่อยปละละเลยตัวเอง เขาก็บอกว่าจริงๆคนเขาก็เห็นคนที่แบบ over treatment ก็คือทำรักษาตัวเองเนี่ยก็ตายไปก่อนเขาด้วยซ้ำส่วนอีกคนหนึ่งฝั่งหนึ่งก็ไม่รักษาตัวเองก็ตายไป เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเขาถึงจะ balance ทั้งสองฝั่งนี้ได้ เขาก็เลยเริ่มจากว่าเขาเริ่มโอเคเขาเริ่มมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่า แคลร์ก็เลยลุกขึ้นมาจัดห้องในโรงพยาบาลของตัวเองก็คือเขาบอกว่าแล้วก็ทำวาดภาพแปะเขียนเอ่อเขียนฝาผนังเขียนคำ เขียนคำคมแล้วก็แปะห้องอย่างที่เขาต้องการแล้วก็ ย้ายตำแหน่งโซฟามาโดยที่คนที่เห็นก็จะไม่รู้ว่านั้นน่ะเขาอยู่ในโรงพยาบาลมันเหมือนว่าเขาอยู่ในบ้านของเขาเองทีนี้มีช่วงหนึ่งที่ตอนที่เขาอายุสิบสามเนี่ยเขาเกิดเข้าไปในโคม่าเพราะว่าปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงนะคะเขาก็เลย เข้าไปในโคม่าตอนนั้นเนี่ยเขา รู้สึกถึงความตายเพราะว่ามันมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นที่เขามีโอกาสรอดเขาหลับไปแบบจะฟื้นกว่าจะฟื้นขึ้นมาก็คือสิบหกวันและในช่วงที่เขารู้สึกถึงความที่จะใกล้ตายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกกลัวนะเขาไม่ได้รู้สึกกลัวหรือว่าไม่ได้รู้สึกสงสัยสับสนเลยตอนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่เขากำลังจะตายเลยเนี่ยแต่เขาที่เขารู้สึกเนี่ยคือเขารู้สึกเขาใช้คำว่า grief เขารู้สึกเศร้าว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรให้โลกนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มันเหมือนปาฏิหาริย์ว่าเขาอะรอดมาหลังจากสิบหกวันนั้นพอรอดมาเสร็จเนี่ยเขาก็เลยเห็นความทุกข์จากจากพ่อแม่เขาคือว่า ทำไมเขาถึงไม่สามารถพ่อแม่เขาบางครั้งก็ไม่สามารถจะมาได้เพราะว่าต้องไปทำงานหาเงินเขาก็เลยอยากจะช่วยตั้งมูลนิธิมูลนิธิให้ พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองของผู้ป่วยที่เป็นโรคเดียวกับเขาเนี่ยสามารถเดินทางมาดูแลลูกได้โดยจ่ายเป็นค่าเช่าบ้านเป็นค่ารถเป็นค่าอาหารค่าเดินทางเพื่อให้มาดูแลลูกได้เขาก็เลยตั้งเป็นมูลนิธิโดยที่เขาไม่มีความรู้เลยเด็กอายุสิบสามนะคะกับแม่เขาตั้งมาชื่อว่า Claire Foundation สองปีแรกเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่าเขาก็สามารถตั้งมาได้จนกระทั่ง เจ็ดแปด ปีหลังเนี่ยเขาเขาก็สามารถช่วยเหลือสำหรับผู้ปกครองที่มีลูกเป็นโรคเดียวกับเขาได้นะคะแล้วเขาก็มีหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นตัว activist อะค่ะก็คือว่าเดินทางไปพูดให้กำลังใจผู้ที่เป็นผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่เป็นมีคนที่เป็นโรคนี้ในครอบครัวหรือว่าไม่ใช่โรคนี้ก็ตามว่าจริงๆอ่ะคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้ว่าจะจะต้องผิดหวังหรือจะต้อง depress หดหู่ตลอดไปคือสามารถลุกขึ้นมาทำอะไรแล้วก็มีความสุขณตอนนั้นได้ไม่ต้องรอว่าจะต้องอยู่จะต้องรักษารักษาจนกระทั่งหายถึงจะมีความสุขคือคุณนะสามารถทำประโยชน์หรือว่าทำอะไรให้ได้โดยที่แคลร์เขาทำจริงๆเขาทำ YouTube เขาเนี่ย ในในตั้งแต่อายุ สิบสาม เพื่อเล่าในสิ่งชีวิตของคนที่เป็นผู้ป่วยแล้วก็ให้เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ส่วนมาก YouTube เขาเนี่ยก็จะเป็นในสิ่งที่ทางด้านสดใสแม้กระทั่งเขาอยู่จะอยู่ในออกซิเจนสายยางออกซิเจนก็ตามเขาก็เลยบอกว่าจริงๆถ้าสมมติว่าอยู่อยากได้ความรักจากโลกนี้คนในโลกนี้นับถือคุณ มีสิ่งเดียวที่คุณจะทำได้ก็คือคุณให้ออกไปไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามคือผมฟังแล้วแบบอินมาก <laughs> โอ้ยอินอีกแล้วเนี่ยตายละพูดไปก็อินเออว่าแบบเออเขาขนาดเป็นคนผู้ป่วยเนี่ยเขายังเขายังไม่รู้สึกว่าคือเขาก็รู้ว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยแหละแต่เขาไม่ได้รู้สึกว่าจะต้อง suffer ขนาดที่จะทำอะไรไม่ได้เพื่อให้โลกนี้ดีขึ้นและสุดท้ายเนี่ยเขาก็ ขึ้นพูดใน TED Talk ด้วยนะคะแต่ว่าเขาในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาเปลี่ยนถ่ายปอดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาร่างกายไม่รับแต่ว่าเขาก็เสียชีวิตหลังจากเปลี่ยนถ่ายปอดด้วยเป็นเป็น heat stroke อะค่ะก็คือว่า heat stroke มันเส้นเลือดในสมองแตกใช่ไหมคะอันเนี้ยคืออยากทำอยากแชร์ อันนี้มากเลยแบบว่าคือเป็นเด็กอายุตั้งแต่สิบสามจนกระทั่งเป็นยี่สิบเอ็ดอะค่ะ เผื่อจะได้อะไรดีๆไอเดียจากอันนี้นะคะ